ครับเช้านี้นะครับก็พาชมทะเลหมอกสวยๆนะครับที่จุดชมวิวของ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเช่นเคยครับ ร่องกล้าฮันแนวนะครับ ก็ มีหนูน้อยเอลซ่านะครับนะ ก็ตื่นแต่เช้าเลยนะครับนะก็มา เดินเล่นแถวจุดชมวิว นะครับ หลังจากระยะนี้นะครับฝนตก ชุกมากทั้งคืน ก็เกิดมีทะเลหมอกนะครับบริเวณ จุดชมวิวนะครับที่มองเห็นก็เป็นฝั่งอำเภอนครไทยนะครับ นครไทยและอำเภอเลยนะครับ นะก็ สวยนะครับ เพราะไม่ได้เดินไกลนะครับขับรถลงมานิดเดียวนะครับ ก็จากด่านขึ้นไปก็หกกิโลเมตรประมาณนี้นะครับยังไม่ถึงที่ทำการ ก็นำเสนอภาพนิ่งนะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันด้วยนะครับ